ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกหนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไม่หงิกงอ เป็นเท่า ผุยผง ท่านมาดีไปดีเป็นที่ตั้ง มาสว่างไปสว่างทางกุศล สุคติโลกสวรรค์บันดาลดล พึงได้ยนทิพย์สมบัติสวัสดี โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับ โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
กด stop.